HT21 นะครับผมตัวนี้นะครับผมชิปขยายฝั่งเสียงเบสนะครับ มันไหม้แล้วก็ลายปริ้นมันขาดกระจุยกระจายหมดเลยนะครับผมก็สามารถใช้แค่เสียงกลางนะครับผมใช้งานนะครับ แล้วก็ต่อซับแยกออกไปใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็คือต่อซับแยกโดยที่ต่อตรงจุดตรงR45 นะครับผมนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน R44 นะครับผมใช้ 100K นะครับเพื่อเพิ่มเกณฑ์ขยายนะครับ ต่อออกไปนะครับผมที่วงจร RC นะครับผมตรงนี้นะฮะแล้วก็หาซ็อกเก็ตนะครับผมมาใช้งานนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับบอร์ดซับแยกนะครับผมแบบนี้นะฮะ โอเคนะครับผมคลิปเต็มอยู่ในช่องเลยนะครับผม ชิปขยายเบสเสียอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ สามารถใช้งานได้อยู่นะครับผมนี่นะฮะ เนี่ยสามารถเร่งเสียงลดเสียงได้ปกตินะครับผม โอเคครับผม